Good morning ค่ะทุกคนตื่นมา รับภารกิจอันยิ่งใหญ่ของวัน ซึ่งภารกิจของวันนี้ก็คือการช่วยน้องสาวกดบัตรคอนเสิร์ตวงน้องไดซ์นั่นเอง
คือมีแถวเดียว
เออ
ทำไมมีแถวเดียว แล้วมีแค่นี้ เอ้า
เอาเออว่ะเอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ คอนเสิร์ตใหญ่ของไร ตัวมีให้กดเซเว่นด้วยไม่เห็น
ได้สองพันแล้ว
เอาได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว กดบัตรคอนเสิร์ตให้ ให้ทุกคนได้ ยกเว้นกดให้ตัวเอง เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว กดบัตรคอนน้องดีม ไปร้านเกมเลย สมัคร member กดไม่ได้ กดไม่ได้ แต่ว่าเพื่อนที่อยู่ขอนแก่น กดอยู่หอ กดได้ ตอนนี้น้องวิ่งลงไปจ่ายค่าบัตรคอนที่เซเว่นหน้าคอนโด เข้าไปดูบัตรน้องดีมก่อน เผื่อมันเหลือ แต่ฉันก็ไม่มีตังค์ซื้ออยู่ดีเก็บปะ สรุปคือบัตรมันก็ยังเหลืออยู่เว้ยตรงเนี้ย โซนเนี้ย แต่ว่ามันคือโซนแถวเนี้ย ราคาเท่าไหร่นะ อันนี้น่าจะราคา เท่าไหร่หกพันแปด คือพี่ หนูไม่มีตังค์พี่ เออ ถ้าพี่มีเงินมากกว่านี้พี่จะไปหาพวกหนูนะลูก น้องดีม จะไปหาที่ดีๆกว่านี้ แล้วคือสภาพหน้าดิฉันก็คือเพิ่งตื่นเมื่อสิบนาทีที่แล้ว ลุกขึ้นมาช่วยน้อง กดบัตร วันนี้ก็ไม่รู้จะ มีแผนอะไร ผลงานดิฉัน
ค่ะ ให้ไปเลยค่ะ
<laughs>
ยกความดีความชอบให้
คอนเสิร์ตคนอื่นกดได้หมดแหละยกเว้นคอนเสิร์ตตัวเอง
มันก็เลยบอกผมว่าเอ้ย
เราจะมาจับเวลาว่า
งั้นเดี๋ยวกู
เราจะใช้เวลาแต่งหน้า
กูขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึงครับมึงขึ้นไปคนเดียวนะ
กี่
อืม
นาทีหรือชั่วโมง
บอกเออได้ไม่เป็นไรกูขึ้นไปคนเดียวก็ได้
ชั่วโมง
ตอนนี้
แล้วมึงรีบตามมานะ
สิบเอ็ดห้าแปด
มันดึกแล้วกูก็ปวด
สิบเอ็ดห้าแปด
อ่าตอนนั้นบรรยากาศโดยรวมอ่ะ
เราจะเปลี่ยนสภาพจากหน้าแบบนี้ไปเป็น
มันขนาดไหนอะคุณบอย ประมาณช่วงเที่ยงคืนเนี่ยข้างบนชั้นหนึ่งห้องอัด
แบบไหนใช้เวลาเท่าไหร่ ลิป layer ที่สอง จิบเออร์หกจ้า Thanks. วันนี้เราจะไปอะไรนะ
ไม่รู้
ศาลเจ้าแม่ทับทิม ที่จุฬาสามย่านซึ่งไม่รู้อยู่ตรงไหน ร้อนมาก I got new inhaler fresh from seven eleven. The old one, um, the scent is kinda strange, so I bought the new one. <sighs> I can survive. ร้อนมากจนฉันต้องถอดเสื้อคลุมออกแล้ว เมื่อกี้ไปไหว้ศาลเจ้าแม่ทับทิมมา คนเยอะมาก แล้วทางเข้าคืองง เออไม่เคยมาไง แต่ก็นั่นแหละค่ะ ไปไหว้ศาลเจ้าแม่ทับทิมมา ตอนนี้กำลังเดินไป centralworld ไม่รู้ว่าจะได้ยินที่พูดหรือเปล่านะเพราะว่าตอนนี้คือเดินอยู่ข้างถนนแล้วแบบ อืมรถเยอะมาก ก็คือนี่ก็คือสิ่งที่ แม่แม่ฝากมาให้ร้อยทูบ จะไป centralworld เพื่อที่จะไปกินซูชิโร่
จองคิวไว้อะ
เมื่อไหร่ผมจะเลิกยุ่ง ถามว่าอายไหมถือกล้องนี้เดินไปด้วย อาย แต่คิดซะว่าเราเจอเขาแค่ครั้งเดียว เขาก็จำเราไม่ได้ละเขาผ่านไปเนี่ย เอ็ม พี เค ร้อนยม
อีกสิบห้าคิว น่าจะรันเร็ว
โอ้ นอนไป
เรากินซูชิเผื่อนะ แซลมอนข้าวน้อยไง เออเอาแซลมอนข้าว มาลองกุ้งมา สั่ง อะไรเนี่ย
วันนี้จะกินซูชิโร่เท่าไหร่คะ
สองร้อยสองร้อยเขาบอกว่าอันนี้หวาน เค็ม แซลมอนอบ
คนงาน คือไม่รู้ว่าอันนี้ไปออเดอร์เองไหม หรือยังไงไม่กล้าถามมันนอกเข้ากรุง
รอไก่ ทุกคนจะมาชิมข้าวเหนียวไก่ย่างนะคะ
ข้าวเหนียวไก่ย่างสี่สิบบาท
คือนึกออกว่ะ
<laughs> โอ้ย
อืม
เป็นไง
ใช่เลย แล้วกูรอตั้งนาน
ดึงดึงดิดึงดึง
ถ้ากินเป็นคาเฟ่น่าจะอร่อยกว่า
I love พานาคอตต้าพานาคอตต้าอันล่าสุดที่กินก็คือร้านวาชิอยู่ยโสอ่ะ ปีไหนไม่รู้ อร่อยอ่ะ อร่อย
เดี๋ยววันหลังจองคิวมาเพื่อกินไปคาเฟ่แล้วออก
คาเฟ่กับพานาคอตต้า บอกว่าจะกินเท่าไหร่นะ
สองร้อยสองร้อย
สรุปนะคะหนึ่งพันสิบสองบาท พันหนึ่ง What happened when Kinokuniya books um, have discount for seventy percent?
นานิวาตันชิ
Like some of them just one hundred and some of them just fifty baht. So why not? เล่มหนามากแต่ว่าเหลือร้อยเดียว ก็ซื้อเลยค่ะ จบ อืมสรุปจัดมาแค่สามเล่มมันได้อะไรบ้าง
ไม่รู้
จะอ่านไหม
ไม่รู
อีกเรื่องหนึ่ง
้
หน้าดูง่วงมากเลยอะถึงห้องแล้ว เหตุเกิดจากเมมเต็ม เราก็เลยได้มาถ่ายใน Mac แทน And this is what we got from Kinokuniya um, sale seventy percent ฉันได้มาสามเล่ม เกี่ยวกับอะไรก็ไม่รู้ เล่มที่หนึ่ง เล่มที่สองคือหนามาก แต่ว่าเหลือร้อยเดียว และเป็นสีฟ้า ซื้อเลย เล่มที่สาม Red Red Island House by Andrea Lee เอาไว้อ่านตอนไหน ไม่อยากล้างหน้าเลย สตาร์ฟไว้ได้ไหม วันนี้รู้สึกแต่งหน้าสวยมาก แล้วก็ <laughs> กินซูชิโร่ ตอนแรกอิ่มมาก สักพักถึงห้อง ไม่อิ่ม
พอด้วยคนไม่ได้เลย
How to be online also be happy เล่มละเท่าไหร่ สามสิบบาท มีถูกกว่านี้ด้วยเหรอ
เนื้อหาอะไรไม่รู้
ซื้อไปก่อนสามสิบบาท
เออ
อะไร whatever you are be a good one หนึ่งร้อยบาท สิ่งที่แฮปปี้ที่สุดสำหรับเออ
ขอโทษ
<laughs> สำหรับวันนี้
เอาเธอเธอเธอ
เนื่องจากกดบัตรไดซ์ได้ก็ร้องเพลงไดซ์ทั้งวัน
แค่คุณแค่เดียว โอ้ยนั่นมันหนามากแล้วของแถมตัวได้แค่เนี้ยอะไรไม่รู้ช่วยด้วย
<laughs> แล้วเป็นภาษาญี่ปุ่น
ช่วยด้วยทุกคนมันไม่มีอะไรเลยค่ะเออมีแค่นานิวาดันชิหน้าด้านหลังให้เฉยอ๋อนี่ริวเจกับใครวะโจคุง
เฮ้ยนี่ไงที่มันให้ดูดวงวะ ไม่น่าใช่ อะไรก็ไม่รู้ ก็หนามาก แล้วเหลือร้อยเดียว
เอาเอาไว้ประดับเฉยๆประดับอะไรไม่รู้ สีชมพูชมพู เอาแอลสะพายกลับบ้านไป
เอาไว้ใส่ของกลับบ้าน
เออ ซื้อกระเป๋าแถมหนังสือไง
อืม อ่ะ appreciate การแต่งหน้าวันนี้ เขียนตาสวยมากอะ
มันไม่เดินไป
หน้ายังฉ่ำอยู่เลยอะ เอ concealer อันนั้นกับ คุชชั่น Skintific คือ very good อะ เคยใช้ Skintific ตอนไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนแล้วแบบฝนตก ตากฝนนั่งเรือสปีดโบ๊ทตากฝนแล้วมันก็ยัง โอเคอยู่ ถือว่าเลิศนะ ไปลองนะจ๊ะ อันนี้นั่งอ่านบนรถไฟฟ้าเมื่อกี้ อ่านได้สามหน้า ไม่รู้เรื่องทั้งสามหน้า <laughs> คำศัพท์อะไรวะไม่รู้
บอกแล้วให้เล่นดู TikTok ด้วยกัน
ฝากต้มน้ำหน่อยจะเอาใส่มาม่า
ยังไม่ได้บอกว่าจะลุกเลย
ไปล้างหน้าก่อนดีกว่า
ไม่มีใครได้กินแล้ว
เอาไปไขไปไขคดีหมอตังพี่ฟาโรต่อ
อ๋อแหมว่าเปิด
บ๊ายบาย see ya
ทุกคนคือฉันจะมาเมาแฟดเกี่ยวกับรูปนี้เดี๋ยวขึ้นให้ รูปนี้ให้ฟัง ก็คือ ตอนเมื่อวานอะคือเปิดมา AirPods ฉันหายไปไหน AirPods ฉันหายคือกระวนกระวายมากเปิดไฟทั้งห้องตามหาอยู่เป็นชั่วโมงคือหาจนเหนื่อยแบบดิฉันได้ไปคุ้ยขยะเพราะว่าแบบ เปิดในไอ้ Find My Phone Find My เอออะไรก็แล้วแต่แล้วมันคือ มันอยู่เนี่ยแหละแต่มันอยู่ไหนแค่นั้นฉันอะกังวลว่าฉันจะเผลอวางไว้กับทิชชู่แล้วก็หยิบทิชชู่ไปทิ้งแล้วทีนี้ คือหาจนเหนื่อยหาจนท้อแบบจะร้องไห้ทำใจไม่ได้อะไรเงี้ยหาจนท้อน้องสาวดิฉันชีเหนื่อยชีก็เลยนอนลงบนเตียงแล้วชีก็จะไปคว้ายาดมที่เปิดปุ๊บ ภาพที่เห็นก็คือ อันเนี้ย ก็คือภาพนี้เลย AirPods ดิฉันอยู่ในกระปุกยาดม อยู่ในกระปุกสมุนไพร What happened ฉันก็เลย recall memory ตัวเอง ผลสรุปออกมาว่า คืนก่อน ดิฉันดูอ่าอนิเมะก่อนนอน แล้วฉันก็มือหนึ่งถือยาดม แล้วก็ข้างๆมันมี AirPods แล้วดิฉันดูไปดูมาคือง่วงค่ะ ดิฉันก็สลึมสลือว่าเออเก็บ AirPods รีบเก็บ iPad นอน ผลสรุปก็คือฉันเก็บ AirPods ไว้ในกระปุกยาดม ซึ่งดิฉันเข้าใจผิดว่ามันคือเคส AirPods แล้ววันใน vlog ก็คือฉันเอา AirPods ไปด้วยแต่มันคือ AirPods เปล่า ฉันหิ้ว AirPods เปล่าไปเที่ยวทั้งวัน แล้วฉันก็เอา AirPods จริงๆใส่ไว้ในกระปุกยาดม ซึ่งตอนเนี้ย พอจะใช้ AirPods ก็คือกลิ่นสมุนไพรเต็มนะจ๊ะ ใส่ไปแล้วแบบมีนวัตกรรมเย็นหูเวอร์นั่นแหละค่ะ ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ก็คือมีสติก่อนเก็บ AirPods นะคะทุกคน